oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
จริงๆแล้วต้องบอกว่าผมโฟกัสกับงานแบบหนักมาก ไม่ได้คิดว่าจะเจอใครสักคนอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีครับ ก็อยากจะตะโกนบอกโลกอย่างเงี้ยครับ นิดนึงใจหนึ่งก็อยากจะบอกโลก แต่อีกใจหนึ่งก็ต้องการเคารพเขาด้วยอะไรเงี้ยครับก็ให้เกียรติผู้หญิงอย่างเงี้ยครับผมชอบที่ตัวเองเป็นตอนอยู่กับเขาอะคืออยู่กับเขาแล้วมันก็มีความสุขอะครับแค่ได้อยู่กับเขาแค่ได้คุยกับเขาอย่างเงี้ยครับซึ่งไม่ได้เจอกันทุกวันนะครับก็เขาก็ทำงานผมก็ทำงานอย่างเงี้ยครับก็ได้เจอกันบ้างก็คุยโทรศัพท์เยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับ
สถานะหัวใจตอนนี้เป็นยังไงคะ
ก็
พูดออกมาค่ะปีเตอร์พูดออกมาค่ะ
<laughs> ครับก็มีความสุขมากครับ
โสดหรือไม่โสดคะ
ไม่โสดแล้วครับ <laughs>
คือใครปีเตอร์บอกได้ไหม
ไม่ใช่คนในวงการนะครับครับเป็นคนนอกวงการ
เพื่อนแนะนำให้รู้จักหรือว่า
เปล่าครับโดยบังเอิญได้คุยกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาแล้วก็รู้สึกถูกใจอะไรอย่างเงี้ยครับเขาน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเขาคนนี้ถึงถูกใจปีเตอร์คะเขาดูแบบว่าเอ้ยปีเตอร์ก็
นั่นสิครับผมคิดว่าอาจจะมันหลายอย่างอ่ะคือเป็นคนฉลาดมากเก่งขยันแล้วก็มันมีอะไรที่มันคล้ายกันมากหลายอย่างคุยแล้วมันทุกอย่างมันคลิกมันเข้ากันหมดเลยครับ
อันนี้ก็คือเริ่มต้นนับจากหนึ่งเพราะว่าไม่ได้มีใครแบบมีคนสานสัมพันธ์หรือแบบแนะนำให้รู้จักเลย
ใช่ครับไม่มีใครแบบชงไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เตอร์นานเท่าไหร่แล้วคะ
ก็ปีที่แล้วอะครับ ครับ
คือเราเริ่มสถานะจากอะไร
จริงๆแล้วก็แบบคุยเล่นคุยแซวกันก่อนอะไรครับได้เจอกันคุยเล่นคุยแซวอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่ได้มาในทางที่แบบชอบอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแซวกันไปแซวกันมาแล้วเอ๊ะมันทำไมคนนี้มันมีอะไรที่มันพิเศษอะครับแล้วก็เลยแบบพอสักพักหนึ่งก็เริ่มชวนไปกินข้าวกันไปดูหนังกันอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวนะใครเป็นคนชวนเหรอคะปีเตอร์
<laughs> ก็นั่นแหละก็คุยกันว่าเออเรามันควรจะไปดูหนังกันเนาะอะไรเงี้ย
อ่า
หรือว่าควรจะไปกินข้าวกันสักมื้อดีไหมอะไรเงี้ยครับ
แปลว่าเริ่มจากการที่ว่าเราเริ่มรู้สึกพิเศษขึ้นเรื่อย
นี่เจาะลึกเลยนะเนี่ย
ๆนานๆพีเตอร์จะ
นานพีเตอร์จะเจอเปิด
จะแบบ
<laughs> ครับ
ใจค่ะ
ก็นานแล้วล่ะนานแล้วล่ะโสดมานานครับ
จริงๆเราคิดไหมคะว่าแบบมันเปิดใจให้ใครอีกสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต
จริงๆแล้วผมไม่ได้คิดเลยครับก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าผมโฟกัสกับงานแบบหนักมากอย่างเงี้ยครับทำงานอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเจอใครสักคนอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีครับ
ค่ะ
แล้วคือพอเจอคนนี้แล้วคลิกคนนี้คือเปิดตัว อลังการเหมือนกันนะคะกับการโพสต์แบบนี้
จริงๆแล้วก็มีหลายคนถามอย่างเงี้ยว่าเมื่อไหร่จะเห็นหน้าเมื่อไหร่จะเห็นเต็มตัวอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ก็เขาก็เป็นคนนอกวงการอ่ะเนาะผมก็ห่วงอ่ะผมขอเก็บไว้ดูเองก่อนแล้วกัน
แต่
ปีเตอร์
ทำไมถึงตัดสินใจที่โพสต์อะคะพี่
ใจนึงก็อยากจะบอกกันแหละว่าเราเจอใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างที่ว่ามันคนที่อยู่นอกวงการบางทีการแบบว่าวงการบันเทิงบางทีมันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแบบมีอะไรที่มันแบบเยอะอะไรเงี้ยครับหมายถึงว่าหลายสิ่งอย่างอย่างเงี้ยครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ได้อยากจะสร้างความวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบค่อยๆให้รู้อะไรเงี้ยครับ
ครับ แล้วเขาเข้าใจเราใช่ไหมปีเตอร์
เข้าใจครับเข้าใจคืออย่างที่ว่าคือใจนึงก็อยากจะตะโกนบอกโลกอย่างเงี้ยครับ นิดนึง
เราข้างรักเหมือนกันนะคะเนี่ย
นิดนึงนิดนึง
ข้างรักเลยนะ
นิดนึงแต่ว่าในอีก <laughs> แต่ว่าอีกใจ
แสดงว่าผู้จัดการเองก็ยังไม่เคยเห็นหน้า
ใช
หนึ่ง
่
ใช่ครับใช่อยากก็ใจหนึ่งก็อยากจะบอกโลกแต่อีกใจหนึ่งก็ต้องการเคารพเขาด้วยอะไรเงี้ยครับก็ให้เกียรติผู้หญิงอย่าง
ค่ะ
อย่าง
เงี้ยครับ
จุด
ทางผู้หญิงเขาขออะไรยังไงบ้างคะในการที่คบกับเราแบบไม่อยากเปิดเผยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีข้อตกลง
ไม่ ได้ขออะไรเลยครับเป็นการให้เกียรติเขามากกว่าครับ
ถูกใจอะไรเขามากที่สุด ในการคบกันมาระหว่าง1 ปีที่ผ่านมา
ถูกใจที่สุดแหละครับผมชอบที่ตัวเองเป็นตอนอยู่กับเขาอะ
มันเป็นยังไงพี่เตอร์อธิบายให้หนูฟังหน่อย
มัน
มันเป็นยังไงคะ
มันมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้ง
ตัวเล็กเลยเหรอครับพี่เตอร์
อะ
เดี๋ยวนะคะ
ตัวเล็กลงมาเลยเหรอคะ
ก็แบบมันน่ารักดีอะครับ
แปลว่าคือเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลยโดยปกติคือเราจะเห็นพี่
พีเตอร์มามาดแมน
เตอร์ในแบบสายลุยๆแบบ
ก็ลุยอยู่ครับก็ลุยอยู่แต่ว่าก็เหมือนพออยู่กับเขาแล้วมันทุกอย่างจะบอกว่าทุกอย่างมันสงบมันก็ไม่ใช่ครับเพราะเขาก็เป็นคนสนุกสนานมากฮะ
ทุกอย่าง ทุกอย่างเป็นสีชมพูเหรอคะ
สีชมพูพัทเทล
โอ้
<laughs> พูดครับคุณผู้ชมครับผู้จัดการผมใกล้จะอ้วกแล้ว
เราเคยแบบว่ามองกลับแบบว่าอุ้ยมาสังเกตตัวเองว่าแบบเฮ้ยเรามีอาการคลั่งรักขนาดนี้เลยเหรอเคยคุยแบบ
ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นนะครับแต่ว่ามันก็รู้สึกดีนะครับรู้สึกดีก็มันเป็นอะไรที่คืออยู่กับเขาแล้วมันก็มีความสุขอะครับแค่ได้อยู่กับเขาแค่ได้คุยกับเขาอย่างเงี้ยครับซึ่งไม่ได้เจอกันทุกวันนะครับก็เขาก็ทำงานผมก็ทำงานอย่างเงี้ยครับก็ได้เจอกันบ้างอย่างเงี้ยครับแต่ก็คุยโทรศัพท์เยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับแฮชแท็กน่ารักมาก
ครับ
โดยปกติไม่ค่อยเห็นพี่เตอร์ในมุมแบบนี้เลย
มุมนี้
คือตั้งแต่รู้จักกันมาคือไม่มีมุมเขินหรือ
ใช่
หรืออะไร
มุมแบบอย่างนี้ให้เห็นเลยนะ
มายืนบิดให้หนูดูอย่างเงี้ยไม่มี
ผมว่าก็น่าจะเป็นครั้งแรกกันแหละครับ
ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะมั่นใจในแบบให้กับรักครั้งนี้อะค่ะ
ผมว่าไม่นานนะครับคือตอนแรกอะไม่ได้คิดว่าแบบจะได้เป็นแฟนกันหรือว่าได้คบกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคุยไปคุยมาวันที่ผมรู้ว่าแบบเฮ้ยมันจริงๆแล้วคุยกันแบบคุยกันถูกคอมากเข้ากันได้ดีมากอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ลังเลครับก็คิดว่าแบบมันคงจะต้องเป็นอย่างนี้ครับ มันใช่ <laughs>